ครับทีนี้มาดูว่ามือนี้นะวาสนาที่ทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับ ว่าจะรวยไหม ไปเปรียบเทียบกับวันเดือนปีเกิดนะครับ มาดูที่วันเดือนปีเกิดเลยแล้วกันนะครับ เจ้าตัวเกิดวันศุกร์นะครับวาสนาอันนี้คือวาสนา ศุกร์กระดุมพระพยายะ หมายถึง เจ้าตัวนี้จะต้องเป็นผู้ที่รับภาระทั้งรายรับและรายจ่ายการหาการเงินรายได้เข้ามา เลี้ยงครอบครัวหรือ การในการสร้างฐานะตนเองอยู่เสมอ นะครับปัญหาทั้งรายรับรายจ่ายนี้มันก็จะมีทั้งได้ทั้งออกหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่เสมอเพราะสิบเอ็ดราชาโชคหมดจะได้ก็ได้ง่ายหมดจะหมดก็หมดไปง่ายๆเหมือนกัน ลักษณะแบบนี้มันมีรายจ่ายที่แอบแฝง นะครับเป็นรายจ่ายที่มาจากคนอื่นด้วยเช่นกัน ดาวศุกร์มันเป็นผู้ที่เรื่องของการลงทุน งานดาวศุกร์นี่มันก็จะได้ของศิลปะกราฟิกการออกแบบ ความบันเทิงหรือสิ่งต่างๆที่มันมีคำว่าศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ หรือว่ากระดุมพระมันตกพยายะเนี่ยคือรายได้เนี่ย มันมีเข้ามาแต่มันเจ็บไม่ค่อยอยู่นะครับตัวนี้นะพยายันคือมันมีมักจะมีปัญหามาสอดแทรกให้เป็นตัวรายจ่ายออกอยู่เสมอๆนะครับถ้าพูดถึง การเงิน ดาวศุกร์มันโยงในเรื่องของปัตตนิและก็กัมมะแล้วก็เป็นดาววาสนาอัตมาอัตตาด้วยนะครับเนี่ยก็คือแนวความคิดสิ่งที่จะทำมักจะเป็นไปตามความคิดของเจ้าตัว ในด้านของการลงทุนในตำแหน่งกาลโยกนะครับดาวศุกร์นี่ก็อยู่ในตำแหน่งธงชัยอ่าถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี ธงชัยก็คือ สิ่งที่ทำแล้วมันลงทุน มันก็คือความสำเร็จนะครับมีความสำเร็จในสิ่งที่เจ้าตัว ได้กระทำลงไป เมื่อเอาดาวศุกร์มาจับเทียบกับกาลโยคเดิมนะครับ บังเอิญว่ากาลโยคเดิมกับกาลโยคจรเนี่ยนะ เป็นตำแหน่งดาวคู่ศัตรูกันด้วยทีนี้มันก็หมายถึงว่า ความเหนื่อยความเครียดความกดดันที่เจ้าตัวต้องแบกรับภาระต่างๆเนี่ยมันเยอะ มันเยอะมันมาก กาลโยคเดิมเป็นอะไรมันเป็นดาวเจ็ดนะครับนี่ก็คือตัวนี้นะครับดาวเจ็ดเจ็ดเป็นอะไรเจ็ดเป็นสหัชชะก็คือคนหมู่มากสังคมเพื่อนฝูงการทำงาน ที่มันมีลักษณะการเดินทางใกล้ๆนะครับ เจ็ดเป็นหินะเนี่ยมันคือความตกต่ำหรือความถดถอยการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีรูปแบบอยู่เสมอในลักษณะการทำงาน ก็เท่ากับว่าตัวนี้เงินที่จะได้มาเนี่ย เป็นในลักษณะ ทำออกไปแล้วมันเป็นงานที่ต้องสื่อสาร กับคนจำนวนมากให้คนได้รู้ให้คนได้เห็นคือนี่คือตำแหน่งทำเงินของเจ้าตัวก็คือดาวศุกร์นั่นแหละนะครับคือดาวศุกร์เป็นตำแหน่งทำเงิน เป็นตำแหน่งรายได้นั่นแหละนะ ถามว่าในดวงนี้มีดาวเด่นกี่ตำแหน่งนะครับดาวเด่นมีก็เห็นเห็นชัดๆก็จะมีอยู่ พิจารณาแล้วมันจะมีอยู่หนึ่งตำแหน่ง สอง สาม สี่นะครับมีอยู่สี่ตำแหน่งสี่ดาวแต่เมื่อพิจารณาแล้ว มันจะมีเด่นๆอยู่ก็คือ สองตำแหน่ง ก็คือตำแหน่งนี้ กับตัวนี้นะครับดาวศุกร์เนี่ยแม้ดาวเสาร์ที่มันประกบกับดาวครูเลขข้างกระดานตัวนี้แล้วนะมันเป็น ฐานใหญ่ก็จริงฐานจักรพรรดิก็จริง มันก็หมายความว่าเจ้าตัวเนี่ย ในลักษณะการทำงานเนี่ยนะวาสนาเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก นะครับ จะให้การสนับสนุนอยู่ส่วนหนึ่ง มีเกียรติมีชื่อเสียงไหมมีครับเพราะฐานจักรพรรดิ มันเยอะอยู่คนรู้จักเยอะอยู่ ในแวดวงที่เจ้าตัว ในการทำงาน ในตำแหน่งปัจจุบันเนี่ย ในตำแหน่งที่ดาวเสาร์อยู่ในฐานปัจจุบันกรรมก็คือตำแหน่งการงานและก็ตำแหน่ง บ้านที่อยู่อาศัยแต่ทีนี้เสาเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเสาเนี่ยดันเป็นโลกาเวนาเนี่ยมันเหนื่อยครับมันเหนื่อยมันลำบากมันเครียดมันกดดันตามความหมายของดาวเสาร์เลยทีนี้ วิถีชีวิตการหาเงินเนี่ยนะ ถ้าเป็นญาติพี่น้องก็ไม่ได้ส่งเสริมอะไรนะครับถ้าเป็นญาติพี่น้องเนี่ยนะ และตำแหน่งดาวเสาร์มันคือทรัพย์สินที่ตัวเองหามาใหม่ นะเป็นทรัพย์สินตัวเองหามาใหม่ที่จะมีในการครอบครองด้วยนะครับ มันก็คือดาวเสาร์มันเป็นอะไรมันเป็นตึกเป็นบ้านเป็น อาคารนั่นแหละนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยมันก็คือเก่าอาจจะเป็นอาคารที่สร้างมานานแล้วนะ เป็นอาคารที่ตัวเองมาซื้อต่อมาผ่อนต่ออีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ นี่ตำแหน่งตัวนี้แหละมันเยอะมันมากบ้านอาคารที่มันมีลักษณะราคาแพงหรือหลังใหญ่เนี่ยนะครับค่อนข้างจะมี เนื้อที่อยู่เนี่ย เงินตัวนี้แหละมันอยู่ในตำแหน่งการเงินจะไม่ตัวนี้ดาวเสาร์ตัวนี้มันมาประกบกับเลขหกซึ่งมันเป็นดาวตัวนี้นะครับเนี่ย มันก็คือรายได้การเงินที่หามาส่วนหนึ่งก็คือมาจ่ายตัวนี้แหละมาจ่ายเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่ซื้อบ้านนั่นแหละซื้อบ้านซื้อตึกซื้ออาคารนั่นแหละ และเคหังมันหมายถึงภาระต่างๆในครอบครัวที่ตัวเองต้องบริหารจัดการด้วยเหมือนกันเนี่ยคือรายจ่ายมันมีช่องโหว่ มันมีจุดออกเป็นพยายะ ทีนี้ไปดูอีกตำแหน่งหนึ่งอ่าเป็นตำแหน่งสีของดวงชะตา พื้นเดิมนะพื้นกำเนิดก็คือดาวอังคารเพราะเจ้าตัวเกิดวันศุกร์ อังคารเป็นอะไรอังคารเป็นมาตาเป็นอริเป็นสุภะฐานสิบหกฐานดีแต่อรินี่มันก็คือ ปัญหาอุปสรรคสิ่งที่บั่นทอนนะครับสิ่งที่เข้ามาบั่นทอน สิ่งที่ทำให้มันไม่เติมเต็มดีพอไม่สมบูรณ์แบบนั่นแหละอรินี่นะครับมันก็หมายถึงการเป็นหนี้เป็นสินด้วยเหมือนกันหรือคู่แข่งด้วยเหมือนกัน มาตาคือการบริหารการจัดการภายในก็คือสิ่งที่ตัวเองมีในการครอบครอง เมื่อเทียบกับดาววันเกิดก็ถือว่าเป็นดาวที่เป็นคู่มิตรคู่เสน่ห์คู่ถูกกันนะครับก็เท่ากับว่าความสำเร็จของเจ้าตัวที่ได้มาเนี่ยในอังคารเนี่ยนะ เมื่อชนอริชนสุภะก็คือมันเป็นความสำเร็จเป็นความสำเร็จ ที่ได้มาแบบไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นโอกาสเป็นช่วงเป็นจังหวะ นะเป็นช่วงเป็นจังหวะที่จะมีคนมาว่าจ้างเองนั่นแหละนะครับ บางครั้งบางทีก็มีคู่แข่งตัดหน้าเนี่ย อริสุภะนัยยะหนึ่งก็คือสิ่งที่จะได้มามักจะถูกต่อรองนะครับ ต่อรองให้ราคามันต่ำลงน้อยลงนะ ในตำแหน่งมหาบทกระโยกอังคารจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เนี่ยอยู่ในตำแหน่งประกบอยู่กับเลขหนึ่งนี่แหละคู่ศัตรูนี่แหละนะ เออคู่ศัตรูกับเลขหนึ่งเนี่ยเงินเก็บเงินออมเนี่ย พันธุเนี่ยนะพันธุ พันธุทาสาเนี่ยนะครับมากบคู่กับ อังคารอังคารก็เป็นอริอยู่แล้วตัวนี้นะ มันก็เลยทำให้ยากขึ้นไปอีกทีนี้มีคู่แข่งบางทีก็เรียกว่ามีคู่แข่ง มาตัดหน้า ลูกค้าใหญ่ๆ ได้ยากด้วยทีนี้เนี่ย นานๆอาจจะได้ทีนึงเนี่ยอย่าลืมว่าอังคารในมหาบทเนี่ย มันเป็นมรณะ มันไม่สมบูรณ์ มันคลุมเครือมันอึมครึม มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ มาประกบอยู่กับเลขหนึ่งมันทำให้ดึงดึงเงินเงินเก่า ของเจ้าตัวมาใช้ด้วย บางครั้งบางทีมันก็มีเรื่องรายจ่ายว่าด้วยเรื่องของญาติพี่น้องมาขอความช่วยเหลืออีกแบบนี้นะ การออกงานสังคมอีกเนี่ยมันก็ต้องมีรายจ่ายอีกอย่างเงี้ยมันประกบคู่อยู่กับเงินเก็บเงินออมของมีค่าคือดาวหนึ่งเนี่ย บางครั้งบางทีก็ต้องดึงมาขาย อ่าขายทองขายเครื่องประดับ ถ้าไปขายก็คือไปจำนองจำนำเนี่ย เป็นดาวบาปประเคราะห์มันมีแต่เรื่องให้ร้อนใจนะครับแบบนี้อังคารในปัจจุบันการเป็นอะไรเป็นอุบาทหมายถึงว่าบางครั้งบางทีก็หดหู่ท้อแท้ใจเหมือนกัน ก็เลยต้องมาหาคิดหาวิธีการทำยังไงมันจะเอาตัวรอด ในแต่ละปีแต่ละเดือนไปเนี่ยนะครับ วิธีแก้ของตัวนี้มันก็พอมีวิธีที่จะแก้ไขบางทีบางครั้งเนี่ยมันมันมรณะก็หมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ เกื้อหนุนเพราะมันเป็นตำแหน่งสุภะด้วยก็คือ สิ่งที่ช่วยเหลือเจ้าตัวมันมีก็มีอยู่ก็คือการทำบุญการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถ้าจะหนุนตัวนี้ แต่ว่าถ้าจะแก้ตัวนี้นะครับอ่า ก็คืออังคารมันเป็นตำแหน่งพาเสียเนี่ยนะ โชคลาภฟุกๆบางครั้งก็อาจจะถูกบ้างแต่ไม่เยอะนะครับ หลักๆก็คือทำบุญแล้วก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วย บางทีบางครั้งก็ต้องทำแบบนี้ด้วยนะครับ หรือว่าการทำหน้าที่ของอังคารดาวอังคารนะ มันเลยไม่สมบูรณ์แบบมันจึงไม่ใช่ตัวที่จะมาดึงเงินให้อยู่นะครับมันเป็นตัว กังวลใจซะมากกว่านั่นเองนะครับราคาที่ตกลงกันเนี่ยมักจะถูกต่อรองอยู่เสมอเนี่ยคือการต่อรองนะครับอริสุภาพเนี่ยคือการต่อรอง ต่อรองเยอะนะแทนที่จะได้แบบเต็มๆมันก็มาได้เต็มอย่างเงี้ยเนี่ยคือข้อเสียของดาวอังคารก็ตกมรณะด้วยเนี่ยมันเอาแน่นอนไม่ได้ ตัวนี้จึงเป็นตัวที่เป็นองค์ประกอบ ที่ได้ดีแต่ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองนะครับ มันจะรวยไหมล่ะที่นี่ถ้าดูแบบนี้เนี่ยรวยไม่รวยยังไม่สรุปนะครับจะรวยไม่รวยยังไม่สรุปอังคารตรงตำแหน่งนี้มันเป็นแข่งขันตัวนี้ถ้าเป็นในลายมันก็คือเป็นวาสนาที่เกิดจากนั้นอังคารนั่นแหละเนินอังคารนอกนั่นแหละนะครับมันมีมักจะมีเส้นมาตัดตัดผ่านเส้นสมองมันจึงมีความเครียดความกดดันอยู่เสมอ ทีนี้ดูตำแหน่งของผู้คนสนับสนุนบ้างนะครับตำแหน่งสนับสนุนคือตำแหน่งมนตรี ดาวเกิดวันศุกร์ก็คือดาวพฤหัสเนี่ยก็พฤหัสตนุลาภะ การงานการลงทุนที่ตัวเองต้องทำงานที่ตัวเองทำเนี่ย มีความสำเร็จไหมมันดีพอประมาณหนึ่ง ตัวนี้ เป็นเงินเป็นทองไหมเนี่ยเป็นเงินเป็นทองนะครับตัวนี้เงินรายได้มาจากความสามารถของตัวเองจากสติปัญญาการบริหารการวางแผนของตัวเอง เหนื่อยไหมเหนื่อยอยู่เนี่ยเอาไปตำแหน่งทาสานะเพราะว่าเป็นดวงผู้หญิงปัจจุบันกรรมยงมหาโจรเป็นทานางด้วยเป็นตำแหน่งมนตรีก็หมายความว่าความสำเร็จที่ได้เนี่ยมันมี แต่เมื่อมหาโจรหมายถึงว่าความรวดเร็วมันเป็นความสำเร็จแบบชั่วระยะชั่วครั้ง นะเป็นช่วงเป็นครั้งเป็นบางจังหวะอีกนั่นแหละแต่ละปีเนี่ยครับเป็นช่วงๆนะเป็นช่วงตามวัยตามอายุที่ส่งดวงตัวเองนะครับ สำเร็จไหมสำเร็จอยู่ครับเพราะตำแหน่งที่มันเป็นตัวชี้วัดก็คือเนี่ยเป็นราชา ราชาตนุเป็นราชาคือเจ้าตัวนี่แหละเป็นคนที่มีปัญญามีความเฉลียวฉลาด ด้วยเป็นคนใจดีด้วยนะครับ ความสำเร็จที่ได้มามันมันเริ่มที่ตัวเองการบุกเบิกการขยันของตัวเอง การลงทุนที่ตัวเองต้องควบคุมบริหาร ก็เลยจะได้การสนับสนุนนะได้การสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เอ่ยแล้วก็บุคคลอื่นพวกฝูงคนในสังคมนะครับ จับคู่อยู่กับดาวดาวจันทร์นะครับ เนี่ยคือตำแหน่งที่กาลโยกนะครับเอากาลโยกมาจับเนี่ยเป็นตำแหน่งขุมทรัพย์อ่าทีนี้สองห้าเป็นคู่ธาตุดิน ถือว่าให้ความมั่นคงเลยนะตัวนี้คำว่าคู่ธาตุดินนะ ดาวจันทร์กับดาวพฤหัสเป็นตำแหน่งคู่ธาตุดินในที่นี้มันให้ความเป็นปึกแผ่นนะครับไอ้ตัวธาตุดินนี่หมายถึงคนข้างนอกก็ให้การสนับสนุนนะครับถ้าเป็นพ่อคือพ่อยกมรดกมอบมรดกให้เนี่ยคือความเป็นปึกแผ่นตัวหนึ่งที่ได้มาด้วยเช่นกันนะ ปุตตะลูกหลานบริวารและลูกน้องด้วย ให้เป็นตัวเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนเจ้าตัวด้วย ปุตตะก็คืองานไม่ใหญ่มากตัวตัวนี้นะหมายถึงว่าหมายถึง ไม่ใช่รายใหญ่อะตัวนี้มันก็มีคำว่าปุตตะเนี่ยรายเล็กๆรายใหญ่ๆอาจจะได้อยู่นานๆได้ทีนี่แต่โดยส่วนมากมันจะออกแนวลักษณะ สิ่งที่ได้มาเนี่ยไม่ใหญ่มากเงินรายได้มันก็เลยเป็นจำนวนที่ไม่ใหญ่มากด้วยเช่นกัน เนี่ยคือตำแหน่งตัวนี้นะเนี่ย ตามมหาบทกาลโยกนะมันจะตก ดาวคู่ธาตุดินดาวจันทร์ปิตามรณะก็คือการรับมรดกจากพ่อด้วยเช่นกันนะครับสองเป็นมรณะอ่าเป็นนาวังก็เท่ากับว่าเป็นลูกค้า ต่างถิ่นลูกค้าจรทั่วไปนั่นแหละนะครับรายไม่ใหญ่มากเนี่ยตัวนี้นะดาวพฤหัสได้ฐานอะไรฐานคู่สมพลอ่าอันนี้ถือว่าดีดาวพฤหัสในดวงถือว่าเด่นนะครับคนนี้ ได้คู่สมพล ถ้าไปเทียบกับลัคนาเนี่ยก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับก็ได้ความเป็นปึกแผ่นความอุดมสมบูรณ์ในด้านทรัพย์สิน มีปัญญาดีมีคนนับหน้าถือตาเป็นคนที่ สนใจในด้านของศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับตัวนี้ดาวพฤหัสนะ เพราะว่าได้ตำแหน่งราชานะ เรียกว่าเจ้าตัวนะเป็นคนที่ยึดถือในเรื่องของคุณงามความดี มีน้ำใจ กับลูกน้องกับบริวารนั่นแหละนะครับ ตัวนี้เลยเป็นตัวดึงดูดดึงดูดเงินเป็นตัวหลักๆที่เข้ามา มาจนทันนั้นก็คือความรวดเร็วรับเงินเร็วนะจบงานรับเงิน พอเหลือบมองไปเห็นอีกดาวตัวหนึ่งที่มันมันเป็นตัวตำแหน่งเงินเก็บเงินออม อของมีค่าพวกนี้นะ มันจะมีเยอะมีมากไหมนะเนี่ยธนังพันธุตัวนี้ เอามาเปรียบเทียบกับ ตัวนี้นะ แถวนี้นะครับแถวนี้ทั้งแถวเนี่ย คือ เลขข้างกระดานกับ มหาบทกระโยกก็คือ เจ็ด หนึ่งก็คือตัวนี้หนึ่งสองมันเป็นคู่หมุนเงินดีนี้ คู่ผัวเมียก็คือหมุนเงินสดตัวนี้นะเงินสดที่ได้มาเป็นยังไงทีนี้เป็นตำแหน่งอะไร เป็นตำแหน่งอายุ อ่าหนึ่งเป็นตำแหน่งอายุก็คือสิ่งที่ การเงินการทองที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ เงินเก็บ เงินออมพวกนี้ มันก็คือได้เก็บแต่ไม่ได้เก็บไม่นานครับนะมันได้เก็บไม่นาน มันมีเหตุให้ต้องจ่าย ดาวหนึ่งเป็นอะไรเป็นปุติมันก็คือความมาแน่นอนตัวนี้ มันเลยกลายเป็นหมุนเงินอะ เงินตัวนี้เป็นหมุนตัวหมุนเงินหมุนเงินเข้าหมุนเงินออก ตำแหน่งอายุนี่มันไม่เข้มแข็งนะครับมันไม่ได้เป็นตำแหน่งที่โดดเด่นมาก เงินรายได้ตัวนี้ที่มีนี่บางครั้งบางช่วงก็ดึงของเก่ามาใช้ลักษณะแบบนี้เนี่ยเพราะจันทร์เป็นปุติไงมันกำหนดกฎเกณฑ์เอาแน่นอนไม่ได้ เป็นดาวธาตุไฟด้วยเงินทองของมีค่าเนี่ยของมีประกายเนี่ยสร้อยแหวนอะไรพวกนี้ เครื่องประดับอะไรพวกนี้เวลาขัดสนมาเนี่ยมันจะถูกดึงมาเอาไปขายหรือไม่ก็ไปจำนอง เพื่อหมุนเงินไงตัวนี้การที่มันจะได้เก็บอยู่นานๆมันก็ ไม่ได้นานแล้วเงินถ้าเราไม่เอามาจับแบบนี้มันก็คือหนึ่งฐานสิบ สิบเสามันเป็นคู่อะไรคู่ธาตุก็จริง คู่ธาตุมันให้มาก็คือหามาได้แต่ อย่าลืมว่า มันมีหินะอยู่ มันถดถอยอยู่ มันหมดไปอยู่ นะครับ หมดไปก็เรื่องอะไร ก็ดูตามเสาเสามันก็คือเรื่องบ้านเรื่อง อาคารเรื่องที่ดินนั่นแหละเนี่ยคือสิ่งที่มันต้องถูกนำไปจ่ายไปผ่อน นะครับ เครดิตตัวนี้เนี่ย มันก็เหมือนเส้นตัวนี้แหละ เนี่ย เส้นอาทิตย์ลงในช่องเสียหายเนี่ยคู่ธาตุก็คือตัวที่มันเป็นเส้นสนับสนุนวิ่งมาค้ำ ทั้งค้ำทั้งตัดเนี่ยมันเลยเป็นลักษณะ ได้มาแล้วก็มันได้เจ็บได้ไม่นานเพราะมันจะมีรายจ่ายมาดึงออกอยู่เสมอนะครับ เมื่อไปดูตัวดีแล้วทีนี้เราไปดูตำแหน่งที่มันเป็นเสียหายกาลกินี ของคนวันศุกร์ ก็คือดาวราหูใช่ไหม ดาวราหูก็คือเนี่ยฐานกำลังพระราหูก็คือดาวพุธนั่นแหละ ดาวพุธได้ตำแหน่งอะไรในในพื้นดวงนะครับดาวพุธได้ตำแหน่งโภคาตัวนี้ ปัตตนิแล้วก็กัมมะตัวนี้แล้วก็ตำแหน่งมาตากระดุมพระ ลาภะอาสา ภริยัง พุธในมหาบทกายโยกก็ได้เป็น อธิบดี เป็นตำแหน่งศีรษะตำแหน่งเรียกว่าเป็นตำแหน่งศีรษะ เข้ากันกับดาววันเกิดเข้ากันกับดาวเดือนเกิดเข้ากันกับดาวปีเกิดแต่ในที่นี้มันเป็นราหู มันจึง จะไม่เข้ากันตามที่บอกมาแล้วนะครับมันจะไม่เข้ากันทุกตำแหน่ง ก็เท่ากับว่าแปดกับหกมันคู่ฟุ่มเฟือยมันมีรายจ่าย การบริหารการเงินตัวนี้ด้วยการบริหารการเงินในใน ในการทำงานในงานของตัวเองนี่ บางครั้งบางทีรายจ่ายมันก็เยอะนะครับอ่าหกแปดไง รายจ่าย ห้ากับแปดเป็นอะไรมันก็คือคู่เศรษฐกิจแปดราหูเป็นธุรกิจ สิ่งใหม่ๆที่จะต้องคิดต้องทำพลาดคือการแก้ปัญหาคือการทำ ลงมือกระทำแปดกับสองเป็นอะไรแปดสองก็คือคู่หนี้สินเนี่ยมันก็เลยหนีครับว่ามีหนี้สิน ไปไม่พ้นอยู่เหมือนกัน เป็นตำแหน่งเสียเป็นตำแหน่งเสียของพื้นฐานกำเนิดเดิม ก็คือตัวราหูนี่แหละคือดาวพุธนี่แหละส่วนหนึ่งนะครับ มันก็โยงรายได้การเงินในทีนี้การบริหารจัดการการเงินเนี่ยมันเลยมีปัญหาไปด้วย ดูตามฐานมันเป็นฐานธาตุลม อ่ามันเป็นฐานธาตุลมใช่ไหมดาวราหูเนี่ย น้ำกับลมมันไม่เข้ากันครับ มันก็หมายความว่าสิ่งที่เจ้าตัวไม่สามารถที่จะไปบังคับอะไรกับใครได้ ต้องรับงานรับไปแล้วแต่เนี่ยแล้วแต่ปัตตานีก็คือแล้วแต่ผู้ที่จะมาว่าจ้างนั่นแหละเราไม่สามารถไปบังคับให้เขาเอาเอานั้นเอานี้เอาเอาราคาเท่านั้นเท่านี้นะเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนั้น ตำแหน่งนี้จึงไม่ใช่ตำแหน่งที่จะดึงดูดเงินให้ได้อยู่นานๆนะครับเป็นตำแหน่งให้มาต้องคิดต้องแก้ต้องวางแผน มาวางแผนชีวิตซะมากกว่า วางแผนการทำงานมากกว่านะครับสิ่งที่ต้องระวังคือเอกสารสัญญาการพูดการตกลงเจรจากันเนี่ยนะ บางครั้งบางที มันก็ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขหรอกนะครับ สี่ฐานสิบสองไง ดีที่สี่ฐานสิบสองมันไม่ชนตำแหน่งเสียถ้าชนตำแหน่งเสียนี่ต้องบอกว่าเลยว่า สัญญาแค่ลมปากมันก็เหมือนกระดาษที่ฉีกที่เซ็นแล้วมันก็ยังฉีกได้เลยนะครับนะถ้าสี่ฐานสิบสองชนเสียมันเสียหายเอา เอาอะไรไม่ได้นะครับ สรุปว่าดวงนี้เป็นยังไงจะรวยไหม คือรวยนะมันก็รวยอยู่แล้วแหละแต่รวยในที่นี้ คือเทียบกับสิ่งที่ตัวเองเกิดมาตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ยจากที่เริ่มต้นไม่มีอะไรมันก็คือมีบ้านมีที่ดินมีรถมีตึกมีอาคารเนี่ย มันมีแบบนี้มันได้มาแบบนี้ แต่เงินสดไม่เยอะ นะครับเงินสดไม่เยอะตามที่ไล่ฟังนั่นแหละ ถ้าไปเทียบกับคนอื่นรวยไหมไม่ได้รวยอย่าเอาไปเทียบกับคนอื่นถ้าไปรวยกับคนที่มีร้อยล้านตัวเองมันแพ้วันยังค่ำนะครับ ฉะนั้นจึงเป็นในลักษณะมีความมั่นคง แต่ไม่ได้ถือกับว่าจะไปร่ำรวยมากก็พอมีพอใช้เลี้ยงลูกเลี้ยงบริวารได้ มีทรัพย์สินได้แต่ทรัพย์สินที่ได้มามันแลกมาพร้อมกับว่าหนี้สินและความเครียดความกดดันนั่นเองนะครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับในพื้นดวงชะตาเดี๋ยวคลิปอื่นอีกจะมาลงในตำแหน่งของวัยเอาเพราะจะมีเรื่องของคำถามเจ้าตัวถามมาอยู่แล้วจะมาอธิบายไปเรื่องของจะรวยไหมต่อจากนี้ไปจะทำอาชีพอะไรเนี่ยนะครับจะมาพูดถึง สิ่งที่มันจะไปในอนาคตนะครับทีนี้นะ เอาวันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยดีเสมอมาสำหรับคนเก่าและคนใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ